คนเกิดวันอาทิตย์นะครับระยะนี้คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าท่านได้สวดมนต์ไหว้พระหรือไปไหว้พระหรือไหว้เทพไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไปขอเรื่องการเงินแล้วก็โชคลาภหรือความเจริญก้าวหน้าท่านจะได้รับพรสิ่งนั้นเดี๋ยวนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์ควรจะไปไหว้พระขอพรนะครับไปไหว้พระเอาของไปบูชาบ้างนะครับ ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ที่คุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะครับให้ไปเลยแล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระในระยะนี้นะครับอ่าแล้วอะไรต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ คนวันอาทิตย์เนี่ยช่วงนี้ทำอะไรเนี่ยต้องมีหุ้นส่วนหรือไปทำมาร่วมกับบุคคลอื่นแล้วจะดีนะครับเขาบอกว่าตอนนี้คุณมีโปรเจกต์ไอเดียใหม่ๆเพิ่มอีกสองอันไม่ใช่งานตัวเดียวนะฮะกลายเป็นว่ามีงานหลายหลายหน้าหลายอย่างหลายด้านนะครับจะมีงานตัวใหม่เข้ามาเพิ่มให้คุณอีกในระยะนี้นะครับ ก็ถามว่าดีไหมดีนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่างานของคุณเนี่ยเยอะมากนะครับงานนี่เต็มเลยก็บอกว่า อดทนหน่อยเหนื่อยหน่อยนะครับ สู้ๆเดี๋ยวก็จะดีขึ้น นะครับ แต่จริงๆคนวันอาทิตย์ช่วงนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็บอกเงินทองก็ไหลมาเทมา งานมีงานก็มีเงินคนดวงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วแสดงแสดงว่าช่วงนี้เงินของคุณเข้าดีเพราะงานคุณเยอะโชคลาภจากการเสี่ยงโชคมีโชคลาภจากการจากการค้ากำไรผลกำไรก็ดีนะครับบุตรบริวารถือว่าใช้ได้นะครับเรื่องของความรักก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าบางท่านถ้ามีคู่อยู่แล้ว มีสิทธิ์ว่าท่านกำลังจะมีกิ๊ก นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งว่ากิ๊กของคุณ จะเผยตัวหรือแสดงตัวเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณมีกิ๊กหรือบุคคลที่สามเนี่ยคุณต้องควบคุมให้อยู่ไม่งั้นคุณจะเดือดร้อน เรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรนะครับต้องกังวลนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วโอเคนะฮะให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณจะปังนะครับ